สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเป็น Pick a Deck นะคะกับหัวข้อในวันนี้ก็คือ เธอจะมีใจหรือเปล่านะคะ เธอจะมีใจหรือเปล่าก็คือคนที่คุณถามถึงนึกถึงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามสมาชิกเก่าใหม่นะคะ ผู้ติดตามเก่าใหม่ ผู้ที่ Subscribe เก่าใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนโดยการไม่เลื่อนผ่านโฆษณานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น Pick a Deck เนาะ1 2 3 นะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ move ไปกองที่ 1 เลยนะคะ สวัสดีค่ะกองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไม่เสียเวลา 10 ดาบ เศร้าเสียใจเจ็บปวดร้องไห้จนชิน แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะจางหายไปในความรู้สึกอารมณ์เหมือนของคนที่แบบว่าเจ็บให้สุดแล้วหยุดซะ อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ สถานการณ์เป็นแบบนี้นะ เหมือนรีบอะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกพัฒนา หรือว่ามันช้ามากๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่สามารถคุยกับใครได้ ไม่สามารถปรึกษาใครได้นะคะ อาจจะมาปรึกษาแค่ในการที่แบบมาดูไพ่อ่าน ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะมันไม่ชัดเจนอะเนาะ เด็กถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีให้มากกว่ารับ ก็คือตัวคุณนะคะ มีให้เขามากกว่าที่คุณจะได้รับ คุณเป็นคนที่ offer เขา ห่วงใยเขา ให้ความรักความรู้สึกความอบอุ่นให้แก่เขา คุณเป็นฝ่ายให้ แล้วมันไม่ balance The Magician กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะมองเห็นว่าตัวเขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาต้องเป็นแบบที่คุณคิด อะไรที่มันเป็น negative นะคะ อย่างเช่นเขาเจ้าชู้หรือเปล่า อันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ใช่นะคะ เขาเป็นคนเก็บตัว เขาเป็นคนที่ no สน no care อารมณ์ออกแนว the fool นะคะ แล้วก็ถ้าเราไปยื่นไปอะไรเขามากเกินไปเนี่ย เขาอาจจะขี้รำคาญได้ ในสถานการณ์นี้นะ มันเหมือนเป็นความเบื่อหน่ายในความรัก ขี้เกียจมาเอาใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเพนตัวเองกับคนใหม่ๆ ก็คือเขาอาจจะเคยปิดกั้นกับเรา หรือปัจจุบันนี้เขาปิดกั้นกับเรา หรือตัวเราพยายามที่จะปิดกั้นเขา พยายามที่จะ ไปเสนอสิ่งอื่นให้กับคนอื่น หรือว่ารอคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มันเป็นพลังงานรวมเนาะ ดังนั้นก็ตัวนี้ยังไม่ได้ชัดว่า ปัจจุบันนี้นะคะ ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายที่พยายามที่จะเฟดตัวออกมา เพราะว่าสถานการณ์ไม่ชัดเจน พอเฟดออกมาแล้วก็อยากจะไปเรียนรู้กับคนใหม่ๆ ไปศึกษาคนใหม่ๆซะดีกว่า อารมณ์แบบนี้เลยนะ ถ้าคุณและเขามีการขาดหาย ไม่มีการสื่อสารกันเป็นเดือนๆนะคะมีแนวโน้มว่า ไม่คุณก็เขาเนี่ยนะ เฟดตัวออกมาแล้วก็ไปศึกษาดูใจกับอีกใครคนหนึ่งอยู่นะตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณกำลังรอเขาถ้าคุณไม่มีใครนะแสดงว่าเขามีนะคะคุณกำลังรอเขามีโอกาสที่เขาไปศึกษาไปพูดคุยกับคนอื่นๆนะคะก็แล้วแต่ว่าพลังงานของคนที่คุณนึกถึงนั้นนะคะเป็นคนที่ไปมาหาสู่กับคนนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการ just keep talking นะคะหรือว่าการ ก็คือการคุยทั่วๆไปนะคะหรือว่าแค่จีบกันเบาๆหรือไปมาหาสู่กันก็เป็นไปได้นะคะแล้วแต่พลังงานของแต่ละบุคคลเนาะเดี๋ยวดูเพิ่ม เนี่ยมีคนพร้อมที่จะเดินออกมาเรียบร้อยนะคะ น่าจะเป็นตัวคุณที่พร้อมจะเดินออกมาแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันมีความเสียใจหลงเหลือในสถานการณ์มันมีความรู้สึกน้อยใจที่ตัวเราทำไมไม่เป็นคนคนที่เขาแบบอยากจะสานสัมพันธ์อยากที่จะไปมาหาสู่อยากจะมาลงหลักปักฐานนะคะ เนี่ย จะมีการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าการสื่อสารนั้นจะเป็นการสื่อสารที่แบบว่า เขาไม่ได้คุยกับเราเยอะ เหมือนแต่ก่อนอาจจะประโยคสั้นๆตอบสั้นๆอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตัวเราเองก็รอสถานการณ์มันจะดีขึ้น นะ เพราะว่าอะไรแปดไม้กลับหัว เรารอที่จะพัฒนาแต่เหมือนเรารู้ในใจแล้วว่าอาจจะไม่นะคะ เนี่ย9ดาบ ความสัมพันธ์ของคนกองที่1เตรียมตัว RIP เรียบร้อย เตรียมตัวเฟดออกมาเตรียมตัว move on นั่นเองนะคะเตรียมตัวที่จะไปแล้ว เนี่ย ไม่อยากจะเป็นคนที่ ทำเพื่อเขาอีกต่อไป อะไรที่ เขาเคยทำให้คุณเสียใจคุณจะคว่ำมันทิ้งหมดเลยคุณจะไม่ให้อภัยคุณจะไม่สนใจ หรือถ้าคุณให้อภัยก็คือการให้อภัยมันก็ดีแต่ถ้า คุณไม่ได้ให้อภัยเนี่ย คุณก็จะหนีไปแบบปัดตูดไปเลย no สน no care เช่นกัน นะคะ strength เพราะคุณดูว่าเท่าที่ดูแล้วคุณน่าไม่สามารถที่จะมัดใจเขาหรือว่าทำให้เขามีความสุขได้นะคะ โอ้เขาไปแล้วนะเดี๋ยวนะ มาดูกันว่า เรามาดูกันว่า เธอจะมีใจหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรายังไม่เห็นพลังงานของเขาเด่นๆเลยนะเธอจะมีใจให้คุณหรือเปล่า The Devil สองดาบ Devil กลับหัวสองดาบ Justice เขาตัดสินใจไปแล้วนะคะ สี่ดาบ กลับหัว Queen ดาบ แล้วก็เจ็ดเหรียญ เขาตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วนะคะ หรือว่ากำลังเติมเต็มตัวเองอยู่ในเวลานี้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่มีใครนะ มี 2 กรณี 1 เขาไปเริ่มต้นใหม่กับ 2 เขาอยู่กับตัวเขาเองตัดสินใจแล้วว่าไม่ไปต่อ แค่นี้เลยนะคะ คือนั่นหมายความว่าเขาเองไม่ได้หวือหวาเหมือนแต่ก่อน แล้วก็ ถามว่ามีใจไหมก่อนหน้านี้มันเคยมี ปัจจุบันตามหน้าไพ่ก็คือไม่เห็นนะคะ ก็ตามนั้นเลยก็ไม่รู้ว่าจะพูดตรงๆยังไงดีให้เข้าใจเนาะเอาเป็นว่าพูดแบบโดยใช้ประดิษฐ์คำพูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาขออยู่กับตัวเองในกรณีของคนที่ คนของคุณคนนั้นนะคะ ไม่มีใคร แต่ถ้าเขามีนะคะก็คือเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เขามี passion มากกว่านะคะ อ่ะ แล้วสถานการณ์ ของคุณจะเป็นอย่างไร ต้องทำยังไง Free yourself นะคะ สองเหรียญ High Priestess กลับหัว The World กลับหัว 10ไม้กลับหัว The Star กลับหัว แล้วก็ในเหรียญสถานการณ์ของคุณนะ เรามองว่า free yourself เลยค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่จีรังยั่งยืนอยู่กับเราก็ปล่อยมันไปนะคะ เราก็จะได้สบายใจขึ้น แต่ว่าณโมเมนต์ตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องอื่นมากกว่าที่มาแทรก ไม่ค่อยมีเวลาดูตัวเองนะคะ หรือว่าดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าความสวยรูปลักษณ์ภายนอกอะไรของคุณเนี่ย คุณจะลดลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะลดเสน่ห์ไปนิดนึง ก็เหมือนเอาเวลาไปทำงานทำเงินมากกว่านะคะ ช่วงนี้เรื่องของการเงินเนี่ยก็หมุนเป็นเกลียวเลยนะคะ ใช้เงินหนักหน่วงพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของนางฟ้านะคะว่า จะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาไหมเป็นคำถามนะ ก็จะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในสถานการณ์คุณไหม Getting to know each other มีนะคะ มีใครคนไหน โอ้ โอเค Pay attention to red flags คุณยังคิดถึงเขาอะ Retreat เราเห็น คนที่จะได้มีโอกาสที่จะขอโทษขอโพยกันนะคะ คือเป็นแบบนี้ ในกรณีบางคนนะคะ อาจจะไม่ทุกคนนะคะ จะมีการกลับเข้ามาของเขา ในกรณีนี้ 1 เขาอยู่กับตัวเองแล้วเขาคิดถึงเรามากๆ เราภาวนาขอพรถึงเขา เขาเองก็เช่นกัน ก็จะมีสัญญาณ 1 กลับมาเพื่อที่เรียนรู้กันมาขอโทษ อาจจะเป็นคำขอโทษจริงๆนะคะ กับ 2 กรณีที่เขามีใครคนใดคนนั้นแล้ว แล้วทีนี้เขาจะกลับมายังไง เอาแบบนี้นะคะ เป็นกรณีที่อาจจะน้อยนะคะ ก็คือเขาไปกับคนนั้นไม่ได้ เขาไม่มีความสุข เขาเหมือนเขาเลือกดีแล้วแต่เขาไม่มีความสุขเขาถึงจะกลับมานะคะ ก็จะออกแนวแบบนี้เลยนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วกองที่1นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน แล้วก็ดูสถานการณ์คุณตอนนี้เลยนะคะ ว่าความรักเป็นยังไงนะ ความรักก็คุยกันนะคะ คุยกันปกติดี อาจจะมีคุยเล็กคุยน้อยบ้างนะคะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับมาก สี่ดาบกลับหัว The Empress กลับหัวนะคะ ปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณไม่ค่อยนิ่ง อารมณ์ของคนที่แบบว่ากระสับกระส่ายในความสัมพันธ์ รู้สึกอยากได้คำตอบ อยากเป็นนักสืบเกิดขึ้น Queen of Cups ช่วงนี้นะคะ มีพลังงานที่ไม่ค่อยโอเคในความคิดคุณในพลังงานของคุณหรือว่าพฤติกรรมก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่ negative หน่อยนะ อาจจะเป็นความคิดหรือว่าพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ลดบ้างนะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขามีการหยุดนิ่งไปแล้ว คุณและเขานะคะไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อ หรือมีการเบรกกันแบบจึ๊กเลยแบบอยู่ดีเบรกนะคะ แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ว่าลึกๆแล้วความสัมพันธ์นี้มีสัญญาณบ่งบอกว่าเป็นคู่กัน เป็นคนศีลเสมอกัน เป็นคู่บุญคู่ กรรมแล้วก็คู่หนุนเกื้อกูล คือเป็นได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ยังมีความเป็นเพื่อนอยู่ในสถานการณ์อยู่ บางคนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ ในที่ทำงานได้นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนที่เคยดีลงานกันมาก่อนได้หมดนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะ เพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่ มีความเก่งกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เรารู้สึกแบบนั้นนะ The Strength มีความเก่งกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครนะ มีความเก่งมากๆ จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกเกรงใจ เกรงกลัวด้วยนะคะ รู้สึกไปต่อไม่เป็นได้ด้วยในสถานการณ์นะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือว่าตัวเขาก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันก็เป็นไปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า ดูเพิ่มนะ ห้าดาบกลับหัว มันคุยกันแต่มันเป็นการคุยแบบธรรมดาไงคะ มันก็คือไม่ใช่เบรก คือจะอธิบายแบบนี้ การที่เราบอกว่าคุยกันแต่คุยกันน้อยปกติใช่ไหม แต่ว่าที่บอกว่าเบรกก็คือไม่ได้คุยกันในเรื่องของการสานสัมพันธ์ แต่คุยกันไปแบบเหมือนคุยเฉยๆไปวันๆนะคะ แบบคีปกันไว้เฉยๆประมาณนั้นนะ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องในการสานสัมพันธ์ทำให้มันแบบดีขึ้นให้มัน complete นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคุยปกติแต่ว่ามันไม่ได้คุยในเรื่องที่แบบ อยากสานสัมพันธ์อะเห็นประมาณนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ มันเหมือนจะนิ่ง แต่ก็มีการคุยมีการสอดส่องกันบนโลกออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ดูต่อ ปัจจุบันนี้นะคะ มันคุยกันน้อยมันก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ในสถานการณ์ในความรู้สึกความสัมพันธ์หรือว่า ปากเสียงอะไรแรกที่เป็นการประชดประชัน มันมีการนิ่งขึ้น จิตใจนิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทั้งคู่อาจจะเป็นเพราะว่ามีสเปซไม่ก้าวก่ายกันมากเกินไป ไม่คุยแต่เรื่องความสัมพันธ์มากเกินไป อาจจะแบบเอาเวลาไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยมันก็เลยแบบว่าเหมือนโอเคขึ้น หรือการอ่านไพ่นี่คือสลับหมดเลยก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือจากที่แบบว่า เป็นไพ่ที่ กลับหัวใช่ไหมอาจจะแบบ ปกติอย่างเงี้ยอาจจะกลับกันก็ได้เนาะปัจจุบันนี้ก็คือไม่ได้โหยหากับความสัมพันธ์นี้แล้ว ก็ไปได้เรื่อยๆ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถเอาแน่เอานอนได้ แล้วก็ยังมองว่าตัวเองหรือว่าใครก็ได้ที่สามารถที่จะ หาคนที่ดีกว่า ได้ด้วยเช่นกัน เนี่ย พยายามที่จะ move on แล้วนะ ใครสักคนหรือว่าทั้งคู่นะคะ พยายามที่จะ move on จากสถานการณ์และความสัมพันธ์นี้แล้วคือเบื่อหน่ายแล้วนะคะ พยายามเป็นแบบนั้นนะ แต่ก็ทำไม่ได้ The Moon เกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆ ลึกๆ แล้วความรู้สึกที่มันมีอยู่ในใจอ่ะ มันยังค้างคา มันยังแบบยังไม่ได้ไปต่อไง มันก็เลยค้างคาไม่รู้ต้องทำยังไง มันก็เลยแบบว่า กังวลใจไปก่อน มันแค่ความกังวลเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นสักระยะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าตลอดเวลานะคะ เท่าที่เห็นนะ แต่มันมีความคิดถึงที่มีความกังวลอยู่ในนั้นด้วย มาดูกันนะคะว่าเธอจะมีใจหรือเปล่า เขานะคะจะมีใจให้คุณหรือเปล่า แป๊บนึงนะ Queen ดาบกลับหัว ว้าวเขาเปิดใจนะเขาแง้มนะ คนไกลด้วย The World 8เหรียญกลับหัว หัวเขาสมองเขาคิดแต่เรื่องคุณค่ะ King of Pentacles อารมณ์แบบ thinking about you นะคะ สองดาบกลับหัว เขามีใจให้เรานะคะ10เหรียญค่อนข้างมีใจให้เราค่ะ มีใจให้เรามากเลยนะ เพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องเราเขาคิดแต่เรื่องอนาคตว่าต้องทำยังไงให้ได้คนนี้ทำยังไงเพื่อที่จะมีเงินเพื่อที่จะแบบสามารถเลี้ยงดูเราได้นะคะ เขาอาจจะเป็นม่ายก็ได้นะคะ เป็นม่ายหรือว่าไม่เคยมีคู่ครองมาเลย หรือว่าไม่เคยแต่งงาน 1เป็นม่ายนะคะ ก็คือไม่มีคู่ครอง มีอดีต กับ 2 ไม่เคยแต่งงานเลย ไม่เคยมีคู่ครอง อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คือเขามีความคิดถึงเรา อยู่ไกลกันมีความคิดถึง มีหน้าแหละมันพัฒนาไม่ได้ไม่น่าแหละมันแบบมีความเบื่อหน่าย มีความย้อนแย้งหลายอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าอยู่ไกลกันนี่เองนะคะ เขาคิดเรื่องคุณตลอดเวลานะคะ คิดทุกเวลาก็ว่าได้ เวลาทำงานก็คิด ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกฟุ้งซ่านในบางครั้งนะคะ เท่าที่เห็นนะ ส่วนตัวเราเนี่ยพยายามทำให้ใจเป็นกลางมากยิ่งขึ้น พยายามที่จะไม่ฟุ้งซ่าน พยายามที่จะ move เพื่อที่จะไปหาสิ่งที่แบบ มันดีต่อใจดีต่อตาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าเขาก็มีใจให้เรานะคะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป The Sun 5เหรียญกลับหัว The Sun กลับหัว Princess of Cups Seven of Cups Ace of Swords แล้วก็ Six of Wands เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่เป็นการติดต่อสื่อสารกันแบบขาดช่วง หรือบางคนมีอารมณ์ของการวนลูปได้นะคะ ติดต่อกลับมาแล้วเขาก็ถอยออกไปเหมือนเดิมนะคะ ถอยออกไปแล้วเขาก็จะกลับมาติดต่อกันเหมือนเดิม จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปเป็นตัวสำรองเขา ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีตัวเลือก ซึ่งความจริงตัวเลือกที่ว่านี้ก็คือเป็นหน้าที่การงานการเงิน สถานการณ์ชีวิตของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้อารมณ์เหมือนคนที่แบบว่าสามารถไว้ใจซึ่งกันและกันได้นะคะ สามารถที่จะแบบว่า trust นะคะ เชื่อใจนะคะ ในความเป็นเขาได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้แน่นอน ปีนี้หรือว่าอันใกล้ๆเวลาเนี้ยยังไม่สามารถพัฒนาได้หรือว่า complete หรือว่าแต่งงานได้นะคะ ยังไม่ถึงเวลานั้นนะ แต่ให้ไว้ใจความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะ เรามาดูนางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ Passion Religious factors เห็นไหมมีความต่าง Love yourself first Getting to know each other แล้วก็ calling your soulmate นะคะ คุณและเขาเนี่ยมีพลังงานเป็น soulmate กัน มีพลังงานเป็นเนื้อคู่ มีพลังงานเป็นเพื่อน คือเป็นได้ทุกอย่างเลยนะคะ คุณและเขาเนี่ยเรียกหากันนะ มีความต่างกันจริงด้วย มันต้องเรียนรู้กันอีกเยอะอีกนานอีกไกล ปัจจุบันนี้ถ้าอยู่ไกลกันนะคะ มี passion กับตัวเองจะดีที่สุด รักตัวเองจะดีที่สุด ในเมื่อถ้าคุณทำแบบนั้นได้ เติมตัวตัวเองเป็นตัว O แล้ว มี passion กับตัวเอง รักตัวเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาทันทีนะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะในการอ่านไพ่กองที่ 2 เดี๋ยวเราจะ move ไปกองที่ 3 เลยค่ะ สวัสดีค่ะกองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูพลังงานสถานการณ์ความรักคุณและเขาเลยนะคะ ไม่เสียเวลา โอ้เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ อยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือว่าเคยดีลงานกัน รู้จักกันมานานนะคะ คบคุยกันแบบเพื่อนได้ แล้วก็ไปมาหาสู่แบบเพื่อน หรือว่าไปไหนร่วมกันที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ ไม่ได้เปิดเผยอะไรขนาดนั้น เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนที่รู้จักกันมานานจริงๆด้วย แล้วก็ต่างคนต่างเหมือนรู้ไส้รู้พุงกัน หรือเป็นคนที่ค่อนข้างทันเกมกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เก่งกันทั้งคู่ด้วยนะคะ เก่งในที่นี้คืออาจจะดีลงานเก่งทันกันเก่ง แล้วก็สามารถตบมุกกันโบ๊ะบะ หรือว่าสินเสมอกันได้นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นม่ายนะคะ หรือว่าผ่านความสัมพันธ์แบบเจ็บมาหมาดๆแล้วมาเจอคนนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า มันใช่ มันตบมุกหรือว่าคำพูดเนี่ยโบ๊ะบะกันได้ดีนะคะ The Chariot เกิดขึ้นกลับหัวนะคะ เท่าที่ดูแล้วนะคะ คือได้เจอกันแล้ว เคยเจอกันแล้วนะคะ หรือว่าทำวิธีไหนก็ได้ที่ทำให้คนทั้งคู่นะคะ สามารถเจอคุยกันดีลกันมานานพอสมควร ไม่ใช่คนเพิ่งเคยเจอนะ สถานการณ์นี้พลังงานนี้คือเป็นคนที่รู้จักกันมานาน แต่ถ้าบางคนมาเลือกกองที่ 3 แล้วบอกว่าเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าพลังงานคุณนะคะ คุยกันไปอีกนิดนึง คุณจะเหมือนจับทางเขาถูก เดาทิศทางเขาได้ แล้วก็จับไต๋เขาได้ด้วยนะคะ ทั้งคู่เลยนะ The Moon เกิดขึ้นกลับหัวนะคะไพ่ The Moon กลับหัวเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็คือยังไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้น ยังไม่ได้แบบว่า take serious กันขนาดนั้น แต่ถามว่ามีไหม อาจจะมีเป็นแวบๆบางครั้งที่แบบว่าเรื่องของเขาเข้ามาในหัวเรา เราก็แบบจินตนาการถึงเขานะคะ เรื่องของคุณไปเข้าหัวเขา เขาก็จินตนาการถึงคุณนะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนพลังงานคุณและเขาสามารถสื่อถึงกันได้ แล้วก็เชื่อมหากันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบไหน เขาก็จะรู้สึกคล้ายๆคุณ แต่มันจะมีช่วงระยะเวลาที่แบบต่างออกไป อย่างเช่นอาจจะภายใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง วัน 2-3 วันนะคะ จะมีอารมณ์ที่คล้ายกัน ถ้าวันนี้คุณดาวใช่ไหมคะ อารมณ์ดาวๆอารมณ์มันน้อยลงใช่ไหม ประมาณสัก 2-3 วันเขาก็จะเป็นเหมือนกัน ก็มันจะอยู่ในห้วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะคะ The Fool ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญอยู่ เพียงแต่ว่าก็ต้องให้ความสำคัญตัวเองด้วย พยายามเป็นกลาง พยายามไม่ยึดติดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ อยากให้ความสำคัญอยู่เนาะอยากก็คือมีความอยาก แต่มันก็แบบก็กลัวจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่า มันมีความกลัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ดูเพิ่ม สี่ดาบนะคะ สี่ดาบเนี่ยคือ คุณและเขาบางทีเนี่ยไฟกันบ่อย แล้วเก็บมาคิดคำพูดของอีกฝ่ายแบบว่าถ้าเขาพูดอะไรมาเราจะเก็บมาคิดและใส่ใจ เขาเองก็เช่นกันเวลาพูดอะไรไปที่มันแบบตรงเกินไปเฉือนในบางครั้งนะคะคำพูดของคุณอาจจะเฉือนเขาได้ หรือว่าตัวเขาเนี่ยก็เฉือนคุณก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วกลับมาคิดทีหลังว่าไม่น่าพูดแบบนั้นเลย เขาจะรู้สึกยังไงเนี่ยจะเหมือนรู้สึกช้าด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรู้สึกตัวช้านะคะ คุณนะ ความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ยังไม่ได้มองถึงอนาคตนะคะ หรือว่ายังไม่สามารถที่จะเป็นไปในเรื่องของ ครอบครัวที่เป็นรูปธรรมนะคะยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะ แต่บางคู่อาจจะแค่เกลินๆแซวๆกันแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อาจจะแซวกันแบบว่าแฟนจ๋าที่รักจ๋าอะไรประมาณนี้คือเป็นคำเล็กๆน้อยๆที่ไว้แซวกันคนจีบกันใหม่ๆ หรือว่าอยากแกล้งอยากแซวอารมณ์ประมาณนี้นะคะ The Tower คุณและเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องมาลุ้นระทึกอะไรกันอีกอ่ะ มันเหมือนมันรู้จักกันดี มันรู้ไส้รู้พุงอ่ะ แต่อีกมุมนึงก็กลัวว่าจะเสียเพื่อนไป ถ้าสมมติว่าจะทำให้มันชัดเจนทำอย่างนั้นอย่างนี้ คืออารมณ์เหมือนคนแอบรักเพื่อนอ่ะ คนแอบรักเพื่อนแล้วกลัวว่าจะเสียเพื่อนไป เสียคนที่ดีไป เสียคนที่แบบว่าเราmake relationship แบบนี้นะ แบบกัลยาณมิตร แต่ว่าฉันตกหลุมรักเธอ ฉันแอบรักเธอนะคะ ก็ไม่รู้เป็นใครนะคะ แต่ว่ามีพลังงานของคนที่กลัวจะเสียอีกฝ่ายไป Strength กับหัวนะ เท่าที่ดูแล้วนะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยึดติด นะคะ อารมณ์เหมือนของคนที่เจ็บมามากแล้วได้มาเรียนรู้ในความสัมพันธ์นี้ก็เลยไม่อยากยึดติดไม่อยากคิดมากไม่อยากคิดเยอะปล่อยผ่านสถานการณ์ไปบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคิดเยอะจะทำให้ปวดหัว โอ้ High Priestess เกิดขึ้นนะคะ High Priestess เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ คุณและเขาเนี่ย ชอบสอดส่องกันบนโลกออนไลน์ รักกันปิ๊งกันแต่ไม่บอกกันก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่ว่าไปตั้งแต่แรกเลยก็คือกลัวเสียเพื่อนนะคะ เพราะว่าก็ทำงานด้วยกันดีลงานด้วยกันรู้จักกันมาดีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบสอดส่องบนโลกออนไลน์หรือว่าโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับความรักนะคะ เรามาดูนะว่าฝ่ายนั้นนะคะ เขามีใจให้เราไหมเท่าที่ดูแล้วเราน่าจะเป็นฝ่ายที่มีใจให้เขามากกว่าเนาะณตอนนี้นะแต่เราจะมาดูว่าเขาคนนั้นนะคะ เธอจะมีใจหรือเปล่ามาดูกัน เขาทำแต่งานนะ6ดาบกลับหัว9ดาบ6ดาบนะคะ9ดาบกลับหัว ว้าว Six of Cups 1เหรียญ3เหรียญกลับหัว1เหรียญกลับหัวนะคะแล้วก็8เหรียญกลับหัว เนี่ยก็คือถ้าสานสัมพันธ์กันไปเนี่ย เขาก็คิดเหมือนกันเขามีใจให้เรานะคะชัดเจนเลยเขามีใจให้เราเขาคิดว่าถ้าสานสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะ จะผิดหวังไหมจะทำให้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยหายไปไหม มันจะยังคุยกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะอันนี้นะมันจะคุยกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่ามันจะดีลงานกันได้อีกหรือเปล่าคือมันมีอะไรให้คิดในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเกิดขึ้นนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากจะลองสักตั้งนะเผื่อมันอาจจะดีก็ได้ คือเขามีทั้ง ความคิดลบความคิดบวกของเขาเนี่ยมันมาแบบรวมตัวกันน่ะแล้วทีนี้เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาทำอะไรไปมันอาจจะไม่ดีแต่ถ้าไม่ทำมันก็ยิ่งไม่ดีสำหรับเขาอ่ะ เราจะมาดูเพิ่มเติมนะคะว่าแล้วเขาต้องทำยังไงต่อไปเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาก็มีใจให้คุณนะคุณและเขาเนี่ยอาจจะหนึ่งมีอายุแตกต่างกันออกไปหรือว่าไปรัก ชอบเจ้านายลูกน้องได้นะคะกับ2รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ3นิสัยแตกต่างกันแต่ว่าพอคุยกันแล้วทำไมมันคลิกนะคะแบบนี้ได้นะโอเคแล้วเขานะคะจะทำยังไงต่อไปเรามาดูกัน กอง3เนี่ยเคลียร์กว่าทุกกองเลยก็ว่าได้ชัดเจนกว่า อุ้ย4ถ้วย3ดาบ กลับหัว9ถ้วยกลับหัว Nine of Swords Page of Wands แล้วก็ The Emperor เขาทำยังไงต่อไปนะคะเขาก็จะดูเขาก็จะมองนะคะเขาจะไม่พุ่งเขาจะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นเขาจะไม่ทำอะไรค่ะ <laughs> แสดงว่าคุณต้องรุกเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นคือคำตอบชัดเจนมากนะคะไม่แสดงว่าเขาชอบไม่แสดงว่าต้องการไม่แสดงว่ารู้สึกเสียใจถ้าคุณไปคบคุยหรือว่าต่อหน้าเขาหรือว่าทำให้เขาเห็นว่าคุณคบคุยกับผู้ชายหรือผู้หญิงคนอื่นๆเขาจะแสดงว่าปกติดีเป็นเพื่อนกับเราปกตินะคะจะไม่มีอาการของคนที่แบบว่าจริงๆฉันนอยเธอนะถ้าฉันเงียบไม่ใช่เขาจะไม่แสดงอะไรเลยแต่ถ้าคุณคบคุยกับเขาแบบว่าเป็นเพื่อนอะไรเนี่ยเขาก็คุยปกตินะคะแต่เขาจะไม่บอกความรู้สึกในใจอุ๊ยเราอยากจะขยี้เขาแล้วแหละอ่ะขอดูเพิ่มได้ไหม อ่ะคุณและเขาเนี่ยจะเป็นสถานการณ์ยังไงต่อไปถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ ต้องทำยังไงบ้างหรือเปล่า เด็กดาบ Queen เหรียญ King ไม้ Empress Queen ไม้ แล้วก็ Lovers คุณแสดงเขาเห็นก็ดีนะคะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้เขินขี้อายไม่กล้านั่นเองนะคะ ขาดความมั่นใจได้ด้วยนะ คุณแสดงออกไปเลย งัดความสามารถตัวเองออกมา อะไรที่คุณเก่งในด้านไหน งัดมันออกมาให้เขาเห็น แสดงความรักความห่วงใยที่แบบมากกว่าคนอื่นให้เขารับรู้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปพูดตรงๆ บางทีเขาคนนี้เขาอาจจะตกใจอึ้งได้นะคะ แต่ต้องเป็นการกระทำมากกว่าทำให้เขารู้สึกให้ได้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้คุณไปทำให้เขารู้สึกแต่เราจะบอกเป็นไกด์ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขานะคะรู้สึกว่าพฤติกรรมของคุณที่สื่อออกไปตอนนี้น่ะคือมันหมายความว่ายังไง ไปศึกษาไปหามาหรือว่าไปใช้กลยุทธ์ของคุณนะคะ บางทีคนเราบางทีมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายตัว ให้คุณต้องไปลองกับสนามของคุณเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของนางฟ้าอยากบอกอะไรคุณและเขานะคะ Codependency มีโอกาสที่คุณจะลุ่มหลงเขานะ Keep an open mind to love calling your soulmate นะคะ แล้วก็ new love คนใหม่ๆ คนที่แบบว่าคุณเรียกหาแล้วมาเจอกัน พอเขาส่งมาแล้ว ดังนั้นจักรวาลส่งคนมาให้คุณ ไม่ได้บ่งบอกว่าจะสมหวัง แต่คุณต้องทำด้วยตนเองนะคะ เขาส่งมาแล้ว guideline มาให้แล้ว บอกมาแล้วว่าคนนี้นะ หลังจากนั้นให้คุณไปปฏิบัติกันเองนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์คุณสามารถเป็น True Love ได้นะ ให้ไปสานสัมพันธ์เองแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย